สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคน วันนี้เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมี ผีเสื้อมาฝากนะคะ ก่อนที่จะ ไปพบกับผีเสื้อ เรามารู้จักกับ ชีวิตของผีเสื้อกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูนำวงจรชีวิตผีเสื้อมาฝากนะคะ ผีเสื้อเกิดจากไข่ที่วางไข่บนใบไม้นะคะ วางไข่บนใบไม้มีไข่เล็กๆจากไข่เสร็จก็เป็น อ่า เป็นตัวหนอนนะคะ จะเป็นหนอนผีเสื้อนะคะ เป็นตัวหนอน จากตัวหนอนก็เสร็จก็จะเป็นกลายเป็นอะไรคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้เสร็จแล้ว เป็นผีเสื้อสวยงามนะคะทีนี้เรามารู้จักวงจรชีวิตผีเสื้อเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำผีเสื้อกันนะคะ ก่อนจะทำผีเสื้อเรามาฟังคำคล้องจองของผีเสื้อกันก่อนนะคะ ผีเสื้อแสนงามนะคะ บินตามดอกไม้ ขยับปีกว่องไว บินไปบินมา ดูดเกสรดอกไม้ ขยายพันธุ์นานา ดอกไม้งามตา อุราเปรมปรีนะคะ รู้จักกับวงจรชีวิตผีเสื้อแล้ว วันนี้เรามาเจอกับ ผีเสื้อนะคะ เราทำผีเสื้อจากวัสดุที่ หาง่ายๆตามบ้านนะคะ ที่เหลือใช้ที่บ้านตัวหลักเลยก็คือนะคะ แกนนะคะ แกนกระดาษทิชชู่นะคะ แกนกระดาษทิชชู่ กระดาษสีต่างๆนะคะ กระดาษสี กรรไกรนะคะ กรรไกรสำหรับตัด แล้วก็ดินสอวาด แล้วก็ อีกอย่างคือกาวนะคะ อ้าวเรามาทำกันเลยค่ะ เอาเริ่มจากการที่ เราต้องห่อ กระดาษก่อนนะคะ กระดาษแกนทิชชู่นะคะ กระดาษสี นำมานะคะ ตัด วัดก่อนแล้วก็ตัดนะคะ วัดให้เท่ากับกระดาษทิชชู่ แล้วเราก็เอามาตัด นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้วให้พอดีกับ แกนกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวนะคะ ตัดเลยค่ะ อ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ทากาวที่แกนกระดาษนะคะ ทากาวที่แกนกระดาษ ทากาวรอบๆแกนกระดาษนะคะ แล้วก็แปะเลย ติดที่กระดาษ แปะกระดาษนะคะ เสร็จแล้ว ม้วนเลยค่ะ ม้วนเลย อันนี้จะเป็น ตัวของผีเสื้อนะคะ อันนี้จะเป็นตัวของผีเสื้อ อ่า อันนี้จะเป็นตัวของผีเสื้อนะคะ อ่า ตัวของผีเสื้อ ตัว ผีเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ตัวของผีเสื้อ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ตัวของผีเสื้อ เสร็จ อ่า ตัวของผีเสื้อเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็น ปีกนะคะ ปีกของผีเสื้อนะคะ ปีกของผีเสื้อ ปีกของผีเสื้อวัด ให้ได้ ขนาดนะคะ วัดให้เท่ากับ ตัวของผีเสื้อนะคะ แล้ว ได้ตัวของผีเสื้อเสร็จแล้ววาดค่ะ วาดเลยค่ะ วาดเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อแบบไหนที่ชอบ ชอบแบบไหนวาดแบบนั้นนะคะ ชอบแบบไหนวาดแบบนั้น วาดเลยไปกันเลย วาดแบบผีเสื้อนะคะ อ่า แบบนี้นะคะผี วาดแบบนี้ วาดเสร็จแล้ว ตัดเลยค่ะ ตัดตามตัวนี้นะคะ เราจะวาดปีกผีเสื้อนะคะ อันนี้เป็นปีกนะคะ เป็นปีกผีเสื้อ อ้าวปีกนะคะ แบบนี้ปีกเสร็จแล้วนะคะ ผีเสื้อปีกออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะตกแต่งนะคะ ตกแต่งด้วย กระดาษสีนะคะ ตกแต่งด้วยกระดาษสีผีเสื้อ ใส่ลายใส่จุดของผีเสื้อนะคะ ใส่ลายใส่จุดของผีเสื้อ วาดลายวาดจุดแล้วแต่ชอบนะคะ แบบไหนชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะคะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้น สีอะไรก็ได้ที่คิดว่าตัวเองชอบเออสวย อ่า จะเป็นปีกผีเสื้อนะคะ อ่า อันนี้คือปีกผีเสื้อนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ผีเสื้ออันนี้ แปะนะคะแปะกระดาษ ปีกผีเสื้อ ได้มาแล้วนะคะได้มาแล้วทากาวเลยค่ะ ทากาว ทากาวนะคะแปะให้เท่ากันนะคะให้สวยงาม แปะแล้วดูสวยงามนะคะ อ่า อ่าเสร็จแล้วนะคะจะอยู่ลักษณะ แบบนี้นะคะแบบนี้เราใส่ลายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบเป็นตัวนะคะ โดยการไปประกอบกับตัวผีเสื้อนะคะ ประกอบผีเสื้อ ทากาวเลยค่ะ ทากาวตรงกลางนะคะทากาวที่ตรงกลางนี้นะคะ ทากาวที่ตรงกลาง เสร็จแล้วเอาตัวผีเสื้อนะคะที่เราวางแกนกระดาษไว้เมื่อกี้นะคะ มาแปะเลยค่ะ นี่นะคะ แปะค่ะ มาแปะนะคะแปะตรงกลางนะคะอ่าแปะเลยค่ะ เสร็จแล้วจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ จะอยู่ลักษณะนี้ต่อไปแล้วก็ใส่ ตานะคะตา หรือ นักเรียนจะวาดก็ได้นะคะจะวาดก็ได้ ตานะคะจะวาดตาก็ได้นะคะ จะวาดหรือจะตัดก็ได้นะคะสำหรับตา ของผีเสื้อนะคะ อ่านะคะตาของผีเสื้อ อ่านี่นะคะ อันนี้ลักษณะที่ใส่ตาแล้วนะคะ ต่อไปก็มีอะไรคะ มีหนวดนะคะ มีหนวดของผีเสื้อนะคะ เราต้องติดหนวดผีเสื้อ ผีเสื้อต้องมีหนวดนะคะ อ่า ผีเสื้อนะคะ หนวด สีอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำนะคะ แล้วแต่สีอะไรก็ได้ ไม่ระบุว่าต้องเป็นสีดำนะคะ ต้องเป็นสีอะไรก็ได้ ผีเสื้อมีหลายสีนะคะ ติดหนวดนะคะ ติดหนวด ติดหนวดผีเสื้อ
บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
อ่า นะคะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ ค่ะ ยังขาดอะไร อ่า ยังขาดปากนะคะ นิดนึง ปากนะคะ ปาก
ตวมเตรียมเตรียม
ปากนิดนึง
ไข่เจ้านอน
ขอเป็นสีแดงนะ ปาก
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบ
ปากผีเสื้อนะคะ
กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
อ่า เสร็จแล้วนะคะ ผีเสื้อของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผีเสื้อ สวยไหมคะ ผีเสื้อ อ่า คราวนี้ เสร็จไปผีเสื้อ นะคะ วันนี้คุณครูก็มีมาฝากแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ